Hello สวัสดีครับน้องๆทุกคน โอ้โห วันนี้เรามีของเล่นมารีวิวให้น้องๆดูอีกแล้วนะครับ แทนแทนนี่เลย เรามีเหล่า ยอดมนุษย์นะครับซุปเปอร์ วอลเลอร์ นี่มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม one two three four five six ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ เย้ โอเค เราจะมาแกะดูทีละตัวกันเลย นี่เริ่มจากตัวแรกนะครับ ยอดมนุษย์ซุปเปอร์ สี เขียว green สีเขียว โอ้โห นี่นะครับเป็นของเล่นราคาถูกทุกอย่าง 20 บาท โอ้ นี่ไม่ธรรมดา เอ๊ะเดี๋ยวให้ ขึ้นขี่หลังเจ้า หมาน้อยไปเลย โอ้ นี่ เย่โอเค เดี๋ยวยืนรออยู่ตรงนี้นะ ว้าว นี่ตัวแรกตัวที่สอง สีเหลือง นี่ โอ้โห ทุกคนให้ตายสิ ว้าว นี่แขนขยับได้นะฮะ นี่ เย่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  โอเค โอเค ตัวที่สามนะครับ นี่มีทั้งหมด เราเทออกมาหมดเลยนะฮะ สีน้ำเงินนะฮะ นี่ ว้าวเลสสีแดงนะครับ ว้าว โอเค ทุกคนนี่สีแดงอีกตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวให้มัน นี่อยู่กับพี่ลิงจอ ว้าว โอเค เย่ วู้ นี่เจ้าหมาน้อย ต่อสู้กับ แล้วก็มีนี่เจ้าหมู หมูน้อย นี่ หมาน้อยจอมซน เฮ้ย เจ้าเตะ เจ้าต่อสู้กับยอดมนุษย์เหรอ ไปเลย ชนเลย เฮ้ย เดี๋ยวให้เจ้ายอดมนุษย์ขี่หน่อยเร็ว ว้าว ไปแล้วทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้ให้ตายสิ โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย